ข่าวนี่รู้สึกตกใจหรือยังไงบ้างไหมครับ
ตกใจเหรอฮะ
ครับผม
ความจริงนี่ เขาประกาศทางวิทยุก่อน
ครับผม
ที่จะได้ยินเสียงตำรวจ
ครับ
เขาบอกว่าแมนวงสปริงเกอร์
แวน
ชายแต่งชุดสีดำไม่ทราบชื่อ
ครับ
นะฮะแล้วก็ แม่ครัวเคาะฝาหม้อโป้งเป้งโป้งเป้งผู้ก่อการร้าย
ว่าครับผม
ก็เป็นอันว่าผู้ก่อการร้ายนี่น่ารักมาก
ครับผม
นะฮะ แล้วก็เสียงร้องเพลงนี่ไม่ได้ทำอันตรายต่อใคร
ครับผม
เสียงน้องจอยทั้งรูปร่างหน้าตาก็น่ารัก
ครับผม
แต่ร้องไปแล้วเป็นผู้ก่อการร้าย
ใช่
แม้แต่คำว่าพ่อก็ไม่ให้เรียกว่าพ่อพ่อก็โดนจับนะฮะ
ครับผม
สมัยนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ผู้ก่อการดี ก็มีหมายจับ
ครับผม
นะฮะ ก็ไม่ตกใจนะครับเพราะว่าเราต้องยืนหยัดสัจธรรมว่าเราร้องเพลงจนตำรวจรับรองแล้วว่าใช้ได้
ใช้ได้
ติดอันดับท่านบอกไม่ติดแกรมมี่แต่ติดอันดับตำรวจพี่น้อง
ครับผม คือเข้าหูตำรวจว่างั้นเถอะเขาถึงจำเราได้นะครับ
ครับผม
วันนี้เดินทางมาไกลเลยนะครับ
ผมมาจากเชียงรายครับพี่น้องครับ
โอ้โหมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะขอเสียงปรบมืออีกนะครับ
พี่น้อง ครับพี่น้องอยู่สระแก้วอยู่หมู่บ้านสันปันน้ำ
ครับผม ครับ
อยู่หมู่บ้าน1 ต่อ 200,000พี่น้องครับอุ่นใจได้
อืม ครับ
ชาวเชียงรายเหนือสุดในสยามมาเหยียบที่นี่แล้ว
อืม อ่า
เดี๋ยวจะทำการบวงสรวงพี่น้องใครทำธุรกิจส่วนตัวเสร็จแล้วเข้ามา
ครับผม
เดี๋ยวจะร้องเพลง เทวาลัย เทิดเขาพระวิหารนะฮะเป็นหลังคาบ้านเรา
ครับผม
เขมรมาอุจจาระถ่ายปัสสาวะบนหลังคาบ้านเราได้ยังไง
นั่นนะ
นะครับศีรษะเกตนะครับพี่น้องศีรษะบ้านเรานะครับ
ครับ งั้นขอเสียงปรบมือต้อนรับอาแมนสปริงเกอร์เลยนะครับ
ครับเดี๋ยวขอทำพิธีบวงสรวงนะครับ เขาพระวิหารเด่นสถานบนดิน ถวยเทพเทวินปราสาทหินเทวาลัย องค์หมู่เทวันจากสวรรคาลัย สถิตแดนไทยเชิดชูไว้ที่ศ สะเกต เขมรสูงลานทุ่งใหญ่ชนไทยเขมร เป็นเดือนเพ็ญและเห็นผามออีแดง พระสุริยะวรมันสร้างหลักรุ่งแสง ศรัทธาแรงสร้างแปลงเธอเทวาลัย มีสันปันน้ำไหลลาดไป เส้นแบ่งเขตไว้ เปยตาดีไงสุดสยามแดนดิน เคยปิวสวายคือธงไทยบนปราสาทหิน เพื่อองค์ภูมินทร์เอาแผ่นดินไทยคืนมา มีสันปันน้ำไหลลาดไป เส้นแบ่งเขตไว้ เปยตาดีในสุดสยามแดนดิน เคยปิวสวาย คือธงไทยบนปราสาทหิน เพื่อองค์ภูมินทร์เอาแผ่นดินไทยคืนมา เพื่อองค์ภูมินทร์เอาแผ่นดินไทยคืนมา ครับบทเพลง ทวงคืนเขาพระวิหารนะครับพี่น้อง ก็ถ่ายทอดอยู่ใน YouTube ทั่วไปนะครับ ท่านลองฟังเนื้อหาดูนะครับว่าเนื้อหาอย่างนี้ควรจะเป็นผู้ก่อการร้ายไหม <laughs> นะฮะนี่คือการทวงคืนนะครับ ตำรวจไล่จับเราเราก็จะไล่จับฮุนเซนมาล้ำแดนไทยนะฮะมันคนละเรื่องกันเลยพี่น้องครับแทนที่จะไปจับเขมรจะมาจับเราพี่น้องครับ